กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็กลับมาพบกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทาง มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเบ็ญค่ะท่านผู้ชม คุณตาเบ็ญเพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นเมียเก่าค่ะที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าเมียเก่านี่เพิ่นมาบอกว่าคิดฮอดตาเบ็ญค่ะ เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ่หรือคุณยายนี่เพิ่นสิมาในรูปแบบใดตาเบ็ญสิมีแนวทางดีๆเด็ดๆตัวใดมาฝากท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของตาเบ็ญพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กับสวัสดีค่ะ ตาเบ็ญค่ะ
หวัดดีบ่
สวัสดีค่ะ
อ้าว
ค่ะ สวัสดีค่ะตาเบนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตาเบ็ญค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของตาเบ็ญค่ะท่านผู้ชม มาก็มาบังเอิญพ้อคุณตาค่ะ คุณตาเพิ่นก็นั่งเล่นอยู่บ้านนี่แหละค่ะท่านผู้ชมก็เลยได้เข้ามาถามข่าวถามคราวตาเนาะค่ะก็ได้ยินว่าคุณตานี่เพิ่นฝันค่ะ ฝันเห็นเมียเก่าเพิ่นว่าเมียเก่าเพิ่นนี่เสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชม คุณตานี่สิฝันเห็นเมียเก่าจั่งใดก็ให้คุณตานี่เว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะคุณตาฝันว่าจั่งใดคะคุณตา
ก็ฝันว่าเลามาหานี่แหละก็สิว่าจั่งใดล่ะก็เท่านั้น
เลามาหาอยู่เรือน
มาหาก็ทำว่าคิดฮอด
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าคิดฮอดตาบ่
มา
อา
อืม ค่ะ
มาหาอยู่เรือนบ่คะคุณตา
หาอยู่เรือน
มาหาอยู่เรือน
นอน ลางเทื่อย่างโยกมาเลย
อ๋อ
อืม
ว่าแม่นคันแม่นผู้ลางคนก็ว่าย้านผีหลอกพู้นน่ะ
อืม
ลางเทื่อย่างมาเลย
เจ้าของหั้นบ่ย้าน
ย่างโย้ง
บ่คุณตาย่างดงๆมาเลยบ่
ๆมานี่
เออลางคนนี่แต่ที่จริงนี่ว่าเป็นตัวเก่งคักๆพู้นน่ะ
อ๋อ
นอนแล้วแม่นบ่ฝันคลับคล้ายคลับคลาบ่ตัวนี้
บ่แม่นนอนฝันได้คือเห็นเอาโลดนะ
อ๋อ
ย่างมาอีหลี
เออ
ย่างมาโย้ง ๆ ให้เห็นโตอีหลีเลย
เออเห็นตัวเลย
โอ้
อืม ฝันแหน่บ่ฝันแหน่เนาะค่ะ
คันแม่นฝันก็จั่งหนึ่ง
ค่ะ
ถ้าฝันเห็นมันฝันอยู่เรื่อยอยู่ดอก
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเห็นโตนี่เห็นย่างมาโลดน่ะ
อ๋อ
คือความหมายของคุณตาก็คิดว่าคุณยายนี่บ่ทันได้ไปไสเนาะค่ะ ก็อยู่วนเวียนก็อยู่นำเรือนนี่เนาะ
ก็สิเป็นจั่งซั้นตั่วก็เขาก็เฮ็ดบุญนำได้เดะล่ะ
อ๋อ
แต่ก็เฮ็ดบุญนำล่ะเนาะค่ะ
เพิ่นเสียชีวิตได้จักปีแล้วคะคุณตา
เออ ไสเกาะ
เพิ่นเสียได้จักปีแล้ว
สาม
สามปี
สาม
แต่ว่าในความรู้สึกของคุณตาก็คือเพิ่นบ่ทันได้ไปไสก็ยังเห็นอยู่นำเรือนนำชานอยู่
ก็จั่งซั้นแหล้ว
อืม
ทุนอุ่นบ่คือ
ฮะ
ทุนบ่อุ่นบ่
คิดย้านบ่ค่ะ
อยู่ คิดย้านบ่จั่งซั้นนะ
อุ่นจั่งใด
ย้านบ่คะคุณตา
โอ๊ยบ่เคยย้าน
อ๋อ
อยาก
ยังอยากให้เห็น
อยากให้เห็นบ่
เออ
อยากเห็น
เออ
อืม คุณตาอยากเห็น
ผีข้อยบ่เคยย้านจักเทื่อดอก
ค่ะ
ค่ะ
อยากเห็นก็ได้เห็นเนาะค่ะคุณตา คุณยายเพิ่นก็มาให้เห็น
เออ อยากมานอนนำก็มา
โอ
ลูกหลาน
้
ก็
ลูกหลานเห็นบ่คุณตา
เขาบ่เห็นดอก
อืม
มานอนนำก็มา
ก็
สิมาชวนพ่อใหญ่ไปอยู่นำบ่จักเนาะ
จักแหล้ว
บ่ทันไปดอก
ก็ ก็บ่คิดฮอดแหล้วจั่งมาหาก็ว่าเท่านั้นถามเพิ่น
อ๋
อื
อืม
ค่ะ
ม
อ
เพิ่นว่าเพิ่นคิดฮอดจั่งมาหา
เออ
โต โตว่ามานอนนำนี่บ่ได้ฝันแม่นบ่ตา
บ่
อืม
ก็คืออยู่นำกันคือแต่กี้นี่บ่คะ
มันก็เหมือนว่าคนอยู่นำกันนั่นนะ รู้เมื่อขึ้น ฮ้วย ห่าเฒ่านี้มาหาตั่วนี่ว่ะ
อืม
อืม
เพิ่นคิดฮอดคุณตาเนาะ
ก็ย่างเพิ่นก็ย่างโยงๆมาโลด
คิดฮอดบ่คุณตา
มาก็ โอ๊ย ก็ธรรมดาแหล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
คิดฮอดจนว่าวันนี้ไปเกิดไปค้างจนบ่บอกบ่ค่ะ
ก็บ่ได้ว่า
ในใจคุณตาน่ะ
บ่ได้ว่าแฮ่งอยากให้มาหาว่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยบ่บอกให้ไปผุดไปเกิดเนาะ คันมาหาก็ดี
ก็ก็ว่าอยู่ก็ว่าไปทำบุญไปนำแล้วเป็นจั่งใดคือบ่ได้ไปหาเกิดหาขานว่า ว่าอยู่
ค่ะ
อืม
มันก็บ่ปากแหล้วเนาะของผี
ค่ะ
ค่ะ
<laughs>
บ่ปากเลย มานอนเคียงข้างก็บ่ปากเลย
บ่ บ่ได้มานอนเรือนข้างจักเทื่อดอก
มีแต่ย่างบ่
เออ
ย่างนำเรือน
มีแต่มาก็
ย่างเป็นโตมาให้เห็น
มา มาก็มาโตเลาคักคักน่ะว่ามา
อืม
อย่างของเลาคนอ้วนเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ย่างก๊องเกาะก๊องกอมา ฮ้วย ว่า
อืม เพิ่นก็ใส่เสื้อใส่ผ้าธรรมดานี่บ่ค่ะ
ฮะ
เพิ่นใส่เสื้อผ้าธรรมดาเรานี่เดะเนาะ
เออ ใส่ธรรมดา ใส่ตัวเลาเคยใส่
อ๋อ ใส่ตัวเลาเคยใส่
อืม
อายุคุณยายนี่จักปีคะคุณตา
ได้เจ็ดสิบสามปี
ตอนเพิ่นสิเสีย เจ็ดสิบสาม
อืม เจ็ดสิบสาม เห็นอยู่เรือนนี่เห็นเป็นประจำเลย
<chuckles>
ลางเทื่อก็ย่างโย้ง ๆ มาเลยเนาะตาเนาะ
อืม
เหมือนยังมีชีวิตอยู่อยู่
ลางเทื่อก็มา ก็ เขาบ่เคยบ่ย้านเลาเลยล่ะ
อื
แฮ่งอยากให้มา
มค่ะ
แฮ่งอยากเห็นเนาะคุณตาเนาะ
เออ
บาดนี้ในความฝันนั้น ฝันเห็นนั่นว่าคิดฮอดตาแรงว่าซั้น
เออ
อ๋อ ตาว่าจั่งใดในความฝันตา
คิดฮอดก็มาหาตั่วเพิ่นว่า
อืม
ฮ้วย มาก็มาตั่วว่า
อืม อายุของคุณยายนี่ เจ็ดสิบสาม ปี อายุของคุณตาจักปีตา
แปดสิบเจ็ด
บาดนี้ฝันเห็นนี่ ฝันเห็นมาหาแต่อยู่เรือนเป็นประจำเลย บ่แน่เดะบ้านเลขที่เนาะคุณตาเนาะ บ้านเลขที่คุณตานี่เท่าใดน้อค่ะ
ยี่สิบ
บ้านเลขที่ ยี่สิบ ค่ะท่านผู้ชม โอ้ย เป็นเลขที่สวยแรงเนาะตาเนาะ บ่ได้เว้าบ่ได้หยัง มีแต่เพิ่นว่าคิดฮอดซื่อๆ ตาก็เลยว่าคิดฮอดก็มา
เออ
ก็แค่นั้นเลยบ่ตา
ฮะ
ก็เว้าแค่นั้นเลย
ก็แค่นั้นแหละก็มาก็
อืม
เทื่อหนึ่งนี่มันบ่คือเรานะ
อืม
เป็นจั่งใดตา
ย่างย่างกายอันนั่นมาฮ้วยบ่แม่นผู้นั้นดอกบ่แม่นเมียข้อยดอกนี่วะ
อืม
ดังมาหับหายหนีเลย
ก็แปลว่าผีตัวอื่นเนาะ
เออ
หายโตหนีเลย ในในแบบตา
ฮะ
หายโตแบบบ่เห็นเลย
เออแบบบ่เห็นเลย
หายแวบเลยบ่
ตาท้วงว่าบ่แม่นเมียนี่ก็คือเสียไปเลยแม่นบ่คะ
เออ ก็เลยเสียไปเลย
อื
อ๋อ แต่ว่าคุณยายนี่ถ้ามาให้เห็นก็คือให้เห็นอยู่จั่งซั้น
ม
ย่างหลบไปหลบมาวนเวียนอยู่กับคุณตาแม่นบ่คะ
อืม เออ
อ๋อ ค่ะท่าน
บานลักษณะ
เป็นห่วงพ่อใหญ่ไปจัก
ลักษณะบ่อ้วนบ่หยังคือเมียแม่นบ่ค่ะจั่งว่าบ่
พ่อใหญ่เลาอยู่ผู้เดียวเลาคนอ้วน
อื
แม่นเมีย
ม
อืม
จั่งว่าผิดสังเกตแม่นบ่
ลักษณะนี่บ่เราเราเป็นคนอ้วนนะก็สิว่ามันแม่น
เลาคนอ้วนค่ะ
ค่ะ
เทื่อเทื่อมาหามาอีหลีนี่บ่บ่บ่อ้วนบ่
บ่
อื
แม่น
อ้วน
ม
ค่ะ
ก็เลยว่าบ่แม่นเมีย
บ่แม่น
โอ้ แสดงว่าคุณตานี่มักจะเห็นอยู่เป็นประจำเนาะ
ฮ้วยก็เห็นอยู่นี่แหล้ว
เห็นอยู่เรื่อยๆ พอแต่เสียชีวิตไปนี่เห็นเป็นประจำเลย
เลาอยู่ผู้เดียวเลา
อืม
อื
เฮ็ดบุญนำล่ะเดะ
ม บุญศีลกินทานก็เฮ็ดนำแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็อาจจะห่วงตาเนาะ
เฮ็ด แม่นบ่จักแหละ
ค่ะ เพิ่นก็เลยมาเที่ยวมาเบิ่งมาส่องอยู่จั่งซั้นเนาะคุณตาเนาะ
อืม มันสิเป็นจั่งซั้นก็บ่จักแหละมาก็บ่เคยย้านเลาเลยล่ะ
ค่ะ
ค่ะ บ่เคยย้านบ่เคยบอกให้หนี
ค่ะ
บ่
มีแต่บอกให้มาหาเนาะค่ะคุณตาเนาะ
เออคิดฮอดก็มาหาว่า
ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ให้ข้อยย้านข้อยบ่ย้านเจ้าดอก
อืม
ของคนบ่เคยย้านอิหยังจักเทื่อ
ค่ะ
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 คันว่าผีนี่แต่คนใกล้ๆกันตายก็ยังมาหา
โอ้
ค่ะ
ขนาดคนที่เสียชีวิตใกล้ๆกันนี่ก็คุณตาก็เห็นอีก
เห็น
อืม
เฒ่าศรีอุบลนั่น
เห็นพ่อใหญ่อุบลบ่
ค่ะ โอ
เออ้
เลามา
ค่ะ
มาหาเด้ล่ะ
โอ้
เว้าง่ายๆคือคุณตานี่สิคล้ายประมาณว่ามีเซนส์เนาะ
อืม ค่ะ
แนมเห็น
อืมพ่อใหญ่คุณตา
มีหยังเกาะ
มีเซนส์ค่ะ
มีเส้นมีเส้น
มีจิต
เซนส์
แบบว่า
สัมผัส
มีจิตสัมผัสเห็นนั่นเห็นนี่
อืมค่ะ
มันสิแม่นจั่งซั้นล่ะ
นะ
ค่ะ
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 เลาก็อยู่ผู้เดียว
แต่ว่าเห็นอีหลีแม่นบ่คุณตา
ฮะ
เห็นอีหลีเห็นคักแม่นบ่
ฮ้วยก็เห็นคักนี่เว้ยเนาะ
มีเซนส์นี่คือมักสิแนมเห็นแต่ผีแนวที่เขาแนมบ่เห็นนั่นนะคุณตานะ
อืม หมู่บ่เห็นเห็นแต่คุณตาจั่งซี้นะ
แต่ว่าเสี่ยวตายมันก็มาหาคือกัน
อื
อ๋อค่ะ
ม ค่ะ
แน่นอนล่ะค่ะท่านผู้ชม
บาดนี้คุณตานั่นถามเลขนี่เด้อบาดนี้
ฮะ
ถามเลขนำเพิ่นแหน่
คันเห็นอีกถามเลขแหน่เด้อตาเด้อ
คันเห็นอีกคันเห็นอีก เดี๋ยวสิมาแวะคุณตาใหม่
ฮ้วย จักไผสิจักแหล้วแนวนอนหลับเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อคิดพ้อในความฝัน
เออก็แม่นอยู่แหล้วคันนั้น
ค่ะคันคิดบ่พ้อก็บ่เป็นหยังเนาะคุณตาเนาะ
เพราะว่า
ว่า
คุณตาเพิ่นฝันดูสัมผัสได้บ่ฝันก็เห็นเนาะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันแล้วก็ปะปนกับเรื่องจริงนำเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าคุณตานี่เพิ่นก็มักสิเห็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วบ่ว่าจะเป็นเพื่อนญาติมิตรสหาย
เออ
คันเสียชีวิตไปแล้วเพิ่นก็มักสิแนมเห็นอยู่เป็นประจำค่ะท่านผู้ชม
เฮ็ดดีๆได้
ก็ ค่ะ โอ
เออ้
เนาะคุณตาเนาะก็รอบนี้ก็ฝันเห็นเมียแล้วก็ว่าเห็นเมียนำว่าซั่นท่านผู้ชมก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลข
เออ
แนวทางความฝันของคุณตาเบ็ญเนาะค่ะเนาะ
แนวมันเออ
ขอบคุณคุณตาเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทางค่ะขอบคุณ
อาครับ
ขอบคุณค่
ค่
ๆๆๆ
ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่
ขอบคุณ
มาสรุปตัวเลขความฝันของตาเบ็ญเนาะค่ะ ตาเบ็ญนี่เพิ่นก็ได้ฝันเห็นเมียค่ะ เมียเก่าเพิ่นที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชม เมียเก่าเพิ่นมาหาเพิ่นว่ามาหาอยู่บ้านค่ะ มาบอกตาเบ็ญว่าคิดฮอดค่ะท่านผู้ชม ตาเบ็ญเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็คิดฮอดคือกันค่ะสิมาหาก็มาเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยย้านผีค่ะท่านผู้ชม ตาเบ็ญนี่เพิ่นก็เป็นคนที่มีเซนส์ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นมักจะเห็นวิญญาณค่ะ วิญญาณหมู่พวกที่เสียชีวิตไปแล้ว วิญญาณเมียเพิ่นค่ะ วนเวียนอยู่กับเพิ่นเพิ่นว่าบ่ไปไสสงสัยสิห่วงตาเบ็ญล่ะค่ะท่านผู้ชม ตาเบ็ญเพิ่นก็เลยให้แนวทางตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชม เพิ่นให้อายุคุณยายนี่เจ็ดสิบสามปีค่ะ อายุคุณตาเบ็ญก็เจ็ดสิบแปดปี เลขที่บ้านของตาเบ็ญสองศูนย์ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของคุณตาเบ็ญค่ะ งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮ่งเฮ่งปังปัง กับความฝันของตาเบ็ญกันทุกคนนะคะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ